อุทกภัยหรือน้ำท่วมเป็นภัยธรรมชาติที่สร้างความเสียหายในชีวิตและทรัพย์สินในปี 2564 จากการคาดการณ์พบว่ามีปริมาณฝนทั้งประเทศมากกว่าปีที่แล้ว โดยเฉพาะช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายน เป็นช่วงที่มีฝนตกชุก ส่งผลให้หลายพื้นที่ประสบปัญหาน้ำท่วม น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่งและดินโคลนถล่มกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ มีหน้าที่กำกับดูแลและประสานการปฏิบัติการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ของกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระดับต่างๆ ได้ประชุมติดตามการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อวางแนวทางและปรับแผนเผชิญเหตุ ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน เน้นประสานการทำงานทั้งการเร่งระบายน้ำในพื้นที่ชุมชน พื้นที่เศรษฐกิจและสถานที่สำคัญ ควบคู่กับการเชื่อมโยงการระบายน้ำอย่างเป็นระบบในจังหวัดที่มีพื้นที่ติดต่อกัน โดยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะผู้บัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติกล่าวย้ำถึงความห่วงใยของรัฐบาล ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บูรณาการความร่วมมือปรับแผนเผชิญเหตุ ให้เหมาะสมกับความเสี่ยงภัย พร้อมสร้างความเข้าใจในเรื่องของการระบายน้ำ ให้เชื่อมโยงอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่พื้นที่ต้นน้ำจนถึงพื้นที่ปลายน้ำ อย่างเช่นกรุงเทพมหานครเพื่อให้ประชาชนได้รับผลกระทบน้อยที่สุด
มีหน่วยงานที่รับผิดชอบอยู่แล้วนะครับเรื่องของการระบายน้ำเรื่องของการที่จะแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนมีอยู่แล้วถ้ามีการมาสร้างความเข้าใจกันว่าเราจะระบายน้ำอย่างไรให้มีผลกระทบกับประชาชนน้อยที่สุดโดยพื้นที่ต่างๆต้องเห็นภาพรวมตั้งแต่ต้นน้ำเลยลงมาโดยเฉพาะยิ่งในพื้นที่ปลายน้ำเช่นกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะต้องเตรียมการในส่วนของตัวเองนะครับถ้าน้ำจากข้างนอกพื้นที่เนี่ยเราถูกบริหารจัดการมาดีโดยที่ว่าไม่เป็นภาระกรุงเทพมหานครเช่นจะต้องมีปริมาณน้ำที่ผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยไม่เกินเท่าไหร่ถ้าเราคุมได้กรุงเทพมหานครก็คงแก้ปัญหาเฉพาะฝนที่ตกในพื้นที่กรุงเทพมหานครเท่านั้น
นอกจากในส่วนของกรุงเทพมหานครแล้วพื้นที่ต่างจังหวัดที่ได้รับผลกระทบ ได้กำชับผู้ว่าราชการจังหวัดดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนอย่างทั่วถึง ทั้งการดำรงชีพ อาหารน้ำดื่ม การรักษาพยาบาล การเดินทางในพื้นที่น้ำท่วมขัง จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย พร้อมจัดตั้งศูนย์ติดตามสถานการณ์อุทกภัยประจำปี 2564 เชื่อมโยงการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย ทั้งการเฝ้าระวังวิเคราะห์แนวโน้มการเกิดภัย การแจ้งเตือนภัยประสานปฏิบัติการเผชิญเหตุและช่วยเหลือผู้ประสบภัยระดับพื้นที่ทุกจังหวัด รวมถึงจัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวรองรับการอพยพประชาชน ครอบคลุมทุกพื้นที่เสี่ยง ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 ตลอดจนสั่งการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 1-18 จัดกำลังพลและทรัพยากรด้านสาธารณภัย เข้าประจำการในพื้นที่เสี่ยงให้พร้อมปฏิบัติการทันทีเชื่อว่าความร่วมมือจากทุกฝ่ายจะช่วยทำให้สถานการณ์คลี่คลายและไม่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมหนักเหมือนปี 2554 อย่างแน่นอน ผดิต นาถขวัญแสนสุขราย